บุคคลพยายามสร้างความเข้าใจ ผ่านทางองค์กรซึ่ง ได้ตั้งมาจากสบคคือสบกจังหวัดสบกอำเภอสบกตำบลซึ่งมีโครงสร้างสบกตำบลนี้เป็นหน่วยที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากที่สุด ทำยังไงให้อธิบายพี่น้องประชาชนว่าให้รู้จักป้องกันตัวเองตอนนี้ถ้าเราไปห้ามโน่นห้ามนี่มัน มัน ถ้าจะไม่ต้องทำอะไรกันเลย นะครับซึ่งมันขัดกับวิถีชีวิตต่างๆทำยังไงให้คนเข้าใจว่าต้องป้องกันตัวเองในการที่จะเคลื่อนที่ไปในพื้นที่เสี่ยง ในการที่ไปพื้นที่เสี่ยงมาต้องป้องกันตัวเองดูแลตัวเอง วินิจฉัยตัวเองอย่าโกหกตัวเองว่าสุดท้าย มันก็จะโผล่มาจนได้ไม่จากตัวเองก็คนข้างเคียงอันนี้คือแนวคิดที่ผมคิดไว้แล้วก็ได้สั่งการผ่านไปถึงสบกอำเภอซึ่งมีท่านในอำเภอสบกตำบลก็ปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบตำบลซึ่งก็ในโครงสร้างนั้นก็มีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ ผู้บริหารองค์กรของถิ่นมีทั้งผอรพสตซึ่งจะถือว่าล่างสุดและมีอสมนะครับที่จะต้องกระจายข่าวพี่น้องชาวบ้านเราที่ตระหนักรู้ป้องกันตนเองในสิ่งที่คิดว่าเป็นจุดแตกหักที่น่าจะดีที่สุดแล้ว การที่มี ซี ไอ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆใน Community Isolation คือเป็นการที่ให้ คนที่รับเชื้อมาจะได้กักตัวเองอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของทางแพทย์ทางการสาธารณสุขนะครับซึ่ง เหมือนก็แยกปลาออกจากน้ำนะครับแยกคนป่วยออกจากคนที่ไม่ป่วยเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อ เรื่องนี้เป็นกันทั้งโลกครับเป็นกันทั้งโลกใบนี้ทั้งประเทศเป็นอีกที่ว่าจะมีคลัสเตอร์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าในคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายเนี่ยณวันนี้นี่ก็ถือว่า หลายสิบคลัสเตอร์แล้วแล้วก็ได้ควบคุมไปทีละคลัสเตอร์ตอนนี้เหลือแค่เก้าเก้าคลัสเตอร์นะครับในพื้นที่ที่ผมไปดูอำเภอต่างๆก็ที่มีคลัสเตอร์ใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็จากการที่รับฟังรายงานแล้วก็ประเมินแล้วก็น่าจะควบคุมได้ภายในสิบห้าวัน จากเดิมเราอาจจะใช้เวลาเยอะนะแต่ตอนนี้ เรามีประสบการณ์แล้วก็ไวขึ้นนะครับส่วนจะไปโผล่บ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะว่าคนมีการ movement นะครับมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปหากัน และสิ่งที่สำคัญคือพยายามจะอธิบายให้ ทุกคนได้เข้าใจนะรู้จักป้องกันตัวเอง วันนี้บอกว่าจะเป็นหน้าที่ของหมออย่างเดียวไม่ได้แล้วนะทุกคนต้องดูแลตัวเองว่าไม่ไปใกล้ชิด ไม่ไปสัมผัสหรือไปพื้นที่เสี่ยงต่างๆก็ต้องบอกความจริงเพราะสุดท้ายแล้วพอเชื้อโรคโผล่มาเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกสุดท้ายก็ต้องมาหาหมออยู่ดี ไม่พ้นมือ ตัวเองอาจจะมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงไม่ป่วยไม่เป็นไรแต่คนข้างเคียงเลยจะไปโผล่ที่คนเคียงไล่ไปไล่มาก็จะเจอ
ครับ
หมอมาถ่ายรูปให้หนูนี่ไง อย่าจับมือสกปรก หนูเห็นที่หนูนะ
ผมเป็นนักเรียนร้อยตำรวจเรียนแต่นักเรียนร้อยตำรวจแต่ถ้าเขาจบมาก่อนถึงจะ สอบได้กี่แบบมันได้อยู่แต่แบบผมอยากผมไปเรียนเรื่องที่ก็ เดี๋ยวนี้ ผมก็เป็นนักเรียนพลก่อน ผมไปสอบแข่งเอา